สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาปั้นกบจนสุดกันผมจะให้มนุษย์กบของผมกินแฟลชประกายแสงห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงพลังสามล้านห้าแสนลาก่อนแฟลชประกายแสงจงกลายเป็นอาหารกบซะ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到して殺到している。暇なお前。
ไอ้ยังก่อนยังก่อน
ไหนๆพี่แฟลชเราก็ต้องกลายเป็นอาหารกบแล้วเราให้เขาได้สร้างตำนานครั้งสุดท้ายกันก่อนดีกว่าครับทุกคน
ไปไวๆล่ะข้าจะรอมื้ออาหารอันแสนโอชะ
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่แฟลชประกายแสงของเราจะได้โชว์ฝีไม้ลายมือก่อนที่จะกลายเป็นอาหารกบและสาเหตุที่คอนเทนต์นี้เกิดขึ้นมามันเป็นเพราะความแข็งแกร่งที่มีมากเกินไปของไซตางิดเพื่อนๆดูสิครับไม่มีใครมาตีผมเลยสักคนเดียวปัจจุบันไม่มีผู้เล่นใดๆท้าสู้คุณนี่แหละครับคือความทุกข์ใจของผู้ที่แข็งแกร่งเกินไปมันว่างจัดอ้างว้างจัดจัดว่างเหมือนหน้าประวัติการต่อสู้ของผมว่างเสียจนอยากจะปั้นกบจนสุดเอาล่ะแฟลชประกายแสงจงโชว์ศักยภาพของเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เจ้าจะกลายเป็นอาหารกบตำนานสุดท้ายของแฟลชประกายแสงกำลังเข้าสู่โลกมาแล้วครับแฟลชประกายแสงเปิดก่อนเลยเปิดมาด้วย Dimension Slash โจมตีคลื่นแสงครั้งสุดท้ายปาดหน้าเค้กไปสองล้านหกแสน
受けてみろ。
damage กาโร่เคาะกันมาแต่ไม่เข้าเพราะติดโล่ของแฟลชประกายแสงหมัดโกเคซึของทีมกายหงิดเข้าไปซัดเข้าที่หน้าของทีมกอดบังเจ็ดล้านหกแสน damage ปู่ซิลแฟงและซอมบี้แมนลงไปนอนแดนไปที่เรียบร้อยกาโร่เคาะกระบองเหล็กกลับมาหนึ่งล้าน damage ปล่อยหมัดจากกาโร่ของทีมกอดมาต่อบุกบักบุกบักบุกบักบังหกล้าน
終わりだ。くたば。
damage แรงเอาเรื่องเหมือนกันครับผมกาโร่กายหงิดเคาะเข้าไปติดไม่ย่อท้อกระบองเหล็กตามปวดต่อแล้วก็แฟลชประกายแสงตามจิ้มต่อติดไม่ย่อท้อนะครับคิงเอนจินมาต่อครับผมว้าบังห้าล้านสี่แสน damage แรงเอาเรื่องแต่ทีมของกายหงิดยังยืนอยู่ครบหกตัวสามประสานไล่ตีกันไปครับผมติดไม่ย่อท้ออีกตัวหนึ่งโกเคซึของก๊อตมาต่อครับโอ้โห skill มารัวๆรอบนี้ยังยืนไหวไหมบังทีมของกายหงิดหายไปสองตัวนะครับก็คือแฟลชประกายแสงกับกาโร่แต่ทีมเขาก็ตายจากการโดนสะท้อนของด้วงเหมือนกันกาโร่เขากลับมาซอมบี้แมนกันยิงลงไปจอนจุบพื้นซอมบี้แมนเขายิงใส่ด้วงของกายหงิดด้วงของกายหงิดยังเลือดลงไม่ถึงครึ่งหลอดหมัดทุบอชูราของด้วงกายหงิดเข้าไปต่อยซอมบี้แมนว้าบังกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งต่อยมาดีครับอาชูล่าคาบุโตะกระบองเหล็กพี่พร้อมสวนเข้าสู่ turn ที่สองโกเคสึกายหงิดเข้าไปซัดเข้าที่หน้าอีกครั้งหนึ่ง ว้าวบัมสามล้านเจ็ดแสน damage กระบองเหล็กกายหงิดกระโดดเข้าไปโฮมรันรัวๆกระหน่ำพิโรธรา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 แบะเลยนะครับด้วงถึงกับลงไปนอนแดนหมัดโกเคสึเขาสวนมาต่อครับผมสองล้านสองแสน damage แล้วซอมบี้แมนของกายหงิดก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแขนเพื่อที่จะ ปิดฉากแล้วก็เลือดเต็มทั้งทีมเอาละครับและก็ถึงเวลาแล้วที่ฮีโร่ระดับ S จะถูกมนุษย์กบกิน <laughs> ลาก่อนแฟลชประกายแสงขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมรบไปกับข้า bye bye อุ๊ยใบรีเหลือใบเดียวด้วยลาก่อนแฟลชประกายแสงห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงเจอกัน กลายเป็นอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห ของเยอะมาก กบผมต้องโหดแน่ๆรีให้หมดครับ รีอาวุธต่อรีตาฮีโร่ด้วยเกลี้ยงถอดอุปกรณ์สุดโหดพี่กบล้อใส่อยู่และการ์ด buff สุดเทพ bye bye พลังเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเรามาดูกันครับทุกคนว่ากบของเราพลังจะไปสุดที่เท่าไหร่คอนเทนต์บ้าระห่ำแบบนี้หาดูไม่ได้ง่ายๆแน่นอนเราจะเริ่มจากการ up level ก่อนเลยครับไปเจอกันกบกรอบแดงอร่อยไหมมนุษย์กบฮีโร่ระดับ S แฟลชประกายแสงอร่อยหรือไม่กบบอกว่าไม่นึกว่าจะมีวันนี้ตูน่าจะเป็นกบตัวแรกในโลกที่มีระดับ N แต่ได้กินตัวระดับ เอส เอส อาร์ แถมเป็นตัวตู้ตัวดำโอ้โห อร่อยยิ่งนักพุงกบนี่เริ่มโตขึ้นเลยนะครับ เลเวลเก้าสิบกว่าแล้วครับขึ้นกรอบแดงโอ้โหกบกรอบแดงครับผมไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะครับเพราะคน stream ปกติไม่น่าจะทำกันนะครับเหมือนด่าตัวเองเลยกู ไปต่อที่กรอบแดงบวกหนึ่งครับผมโอ้โหสุดกว่านี้มีอีกไหมขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยสี่เลยครับตามเพื่อนๆทีมหลักไปโอเคพลังขึ้นมา แปดแสนหกหมื่น แล้วนะครับต่อไปไปกันที่ skill ครับผม skill ขึ้นสีทองแล้วครับยังไปได้อีกก็ไปดีครับพลังบวกมาอีก สามพันห้าร้อย เต็มห้าดาวแล้วงั้นไปต่อกันที่ปลุกตื่นทำดาวม่วงกันต่อครับผมไปเลยกบลูกพ่อเอาดาวม่วงไปกินเอาต้องมีเศษม่วงกบงั้นแลกให้หมดครับผมสามสิบห้าเศษโอเคหนึ่งดาวม่วงจะขึ้นสองดาวม่วงได้มนุษย์ทากต้องกรอบเขียวบวกหนึ่งจัดไปอยู่ไหนมนุษย์ทากโอ้โหถึงเวลาของเองแล้ว กรอบเขียวบวกหนึ่งคำๆไปมนุษย์ทากบาบโอเค ขึ้นสองดาวม่วงต่อสำหรับมนุษย์กบทะยานไป พลังจะล้านแล้ว บ้างขึ้นมาอีก สองหมื่น นะครับพลังรวมจะขึ้นสามดาวม่วงได้คามาคิวรีต้องกรอบฟ้าบวกหนึ่งตัวอะไรวะคามาคิวรีเจอแล้วครับคามาคิวรีก็คือตะกแตนตำข้าวของเรานี่เองไปโอเคกรอบฟ้าบวกหนึ่งเอามีดกบขึ้นหนึ่งดาว พลังบวกว่าหมื่นสี่ปลดล็อกกบสามดาวม่วงไปครับทะยานไปสู่สามดาวม่วงโอ้โห พลังจะแตะล้านแล้วปั๊บล้านล้านมนุษย์กบพลังหนึ่งล้านแล้วครับทุกคนขึ้นสามดาวม่วงไปครับบังโคตรสุดโคตรสุดดาวม่วงสุดได้แค่สามดวงนะครับพลังไม่พอที่จะอัพมังกรดินตุ๊กตุ่นขึ้นกรอบม่วงบวกหนึ่งแล้วปลดล็อกทักษะครับอันนี้ต้องฟาร์มข้ามไปก่อนละกันอุปกรณ์ของแฟลชประกายแสงชุดมาเฟียกรอบส้มหกดาวออฟโคตรสวยมนุษย์กบจะได้ใส่มาแล้วครับพลังขึ้นมา เจ็ดหมื่นสามพัน รองเท้ามาเฟียสี่ดาวพลังขึ้นมาอีก ห้าหมื่นหนึ่งพัน หมวกมาเฟียหกดาวพลังขึ้นมาอีก แปดหมื่นห้าพัน และกางเกงมาเฟียเพิ่มเลือดอย่างมหาศาลพลังขึ้นมาอีก แปดหมื่นห้าพัน ครับผมใส่สุดครับดาบทันโตะมีดกบของเราเลเวลหนึ่งร้อยสี่พลังทะยานขึ้นมาอีก แปดหมื่นสองพัน อัพดาวให้ด้วย จะปลดล็อก ulti ขั้นสุดยอดต้องมีมีดกบ ไปหามาเลยครับแลกมาเลยผสานมีดกบมาดีต้องเป็นกบที่โหดที่สุดใน One Punch Man เซิร์ฟ Southeast Asia ไปต่อกันที่ตราครับผมขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยสี่เหมือนเดิมป๊าบพลังบวกหกหมื่นเก้า ขึ้นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวยังขึ้นได้อีกงั้นก็สี่ดาวเลยละกันครับไปต่อกันที่การ์ด buff การ์ด buff อาวุธของแฟลชประกายแสงใส่เข้าไปพลังบวกมาแสนสองหมื่นอันนี้ไม่มีใส่อันใหม่ อันนี้ด้วยแล้วก็ตีบวกดาวให้สดๆไปเลยครับป๊าบหนึ่งดาวสองดาวสามดาวตีอันล่างต่อหนึ่งดาวการ์ดอัพดาวหมดไม่ใช่ปัญหาแลกมันเลยครับผมแล้วก็บวกไปต่อสองดาวโอเคไปต่อไม่ได้แล้วครับนิวเคลียสหมดพลังของกบเราปั้นสุดๆแล้วจะถึงสองล้านไหมโอ้โหได้แค่หนึ่งล้านแปดแสนครับผมขนาดปั้นสุดขนาดนี้งั้นต้องแลกอุปกรณ์กับกาโร่หน่อยแล้วครับมากาโร่เอาเซตมาเฟียไปใส่โอเคพลังน่าจะเยอะขึ้นนะครับบับเอาชุดของกาโร่มาใส่แตะสองล้านพอดีเลยครับที่ชุดกาโร่บวกพลังเยอะกว่าเพราะว่า off หลักเป็นโจมตีล้วนและ off รองไม่มี speed speed มันเพิ่มพลังน้อยมาครับทุกคนถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปรีวิวกบที่โหดที่สุดใน One Punch Man เซิร์ฟ Southeast Asia เพราะมีกูปั้นอยู่คนเดียวพลังรวมเราลดลงมาเหลือสิบแปดล้านนะครับจากการย่อยแฟลชประกายแสงปั้นกบมาเอากบใส่ทีมกันเลยครับแทนที่แฟลชประกายแสงเลยและ passive ของมนุษย์กบถ้ายืนคู่กับทากจะทำให้มนุษย์กบตีแรงขึ้นแค่ combo กบทากพลังเหลือสิบเจ็ดล้านแล้วนะครับมาครับทุกคนจากการเกรียนในครั้งนี้ของเราเราจะยังสามารถเอาชนะอันดับสองได้อยู่หรือเปล่ามาลองดูกันครับมาโหลดนานอีกแล้วนะครับมาแล้วครับโคตรเท่กบกับมนุษย์ทากของผม buff พลังโจมตีก่อนเริ่มด้วยเริ่มมาด้วยปล่อยหมัดจากกาโร่กายเข้าไปซัดเข้าที่หน้ากันเลยครับบับโกเคสึกายหงิดตามเข้าไปซัดต่อด้วยหมัดโกเคสึทะลุโล่ของปู่ซิลเวอร์แฟงไปเลยนะครับบุ้งบังตูมเก้าล้าน damage สะท้อนกลับมาเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหกบผมเกือบตายจากการสะท้อนของดวงหมัดโกเคสึแรงเกินไปหน่อย ปล่อยหมัดจากกาโร่เขามาต่อครับผมกบผมจะรอดไหมเนี่ยกบกบโอ้โหกบผมแตกแล้วอุตส่าห์ปั้นมาพลังตั้งสองล้านจะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่นะกบลูกพ่อหมัดโกเคสึมาต่ออีกแล้วครับผมไปโคตรดวงโกเคสึกาโร่ซอมบี้แมนแก้แค้นให้มนุษย์กบของเราหน่อยซอมบี้แมนเขายิง ultimate skill มานะครับฮิวให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมกาโร่ก็หยิบเคาะกลับไปโอ้โหทีมเขาเลือดเกือบเต็มทั้งทีมเลยนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเจอกัน turn ที่สอง มาเข้าสู่ turn ที่สองยังครับกาโร่เคาะไปก่อนเข้าสู่ turn ที่สองเข้าสู่ turn ที่สองกาโร่กายหงิดปล่อยหมัดไปครับผม ไป บังหล่นไปสองตัวเหลือโกเคสึตัวเดียวหมัดโกเคสึปิดงานให้หน่อย บังแก้แค้นให้กับกบสำเร็จเพื่อยังชนะอยู่นะครับแต่ก็หืดขึ้นคอเพราะเหมือนเล่นสี่ตัวกบกับทากกูไม่ได้ทำอะไรเลยเราจะไปซัดกับอันดับที่สามกันต่อนะครับลุงยุทธกบของกายหงิดต้องการจิ้มคุณมาครับผมทำไมวันนี้มันโหลดนานจังมา แฟดประกายแสงของลุงยุทธเปิดก่อนเปิดมาด้วยโจมตีขึ้นแสงมึงย่อยกูเหรอไอ้กบโง่นี่แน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 ่หนึ่งล้านสองแสน damage แรงเอาเรื่องท้ากันอีกถึงกับคอตกการโร่กันอีกคอกลับไปแล้วการโร่เขาปล่อยหมัดมาครับผม ฮุบพับฮุบพับฮุบพับ บ้างโอ้โหห้าล้านห้าแสนกบกายหงิดใกล้จะแดนแล้วส่วนทากแดนไปแล้วหมัดโกเคสึมาต่อลาก่อนไอ้กบโง่ เรียบร้อยกบกูแตกยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยกบผมการโร่ปล่อยหมัดกลับไปครับโกเคสึปิดงานให้หน่อยลูกพ่อไป โกเคสึ หมัดโกเคสึ กบผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแก้ของก่อนครับกลับมาใส่ชุดมาเฟียบวก speed เยอะอย่างน้อยกบเราได้ออกแน่นอนเอาโกเคสึออกไปให้กบเราได้โชว์หน่อยมาไปต่อกันที่อันดับสี่ อาร์ วัน กบผมต้องการจิ้มคุณแฟตประกายแสงกาโร่และโกเคสึของทีม อาร์ วัน เปิดก่อนหวังว่ากบของผมจะได้ ultimate skill ก่อนลงไปนอนแดนนะครับและถ้าผมก็ลงไปนอนแดนก่อนเพื่อนกาโร่ขอกลับไปอ้าวโล่แฟตแตกจากการเคาะของกาโร่ผมแบบนี้เขาจะไม่ได้ลูกไฟจากคอของซอมบี้แมนโดนการหงิดตัด combo ไปนะครับตีธรรมดาไปมาแล้วผม แล้วผมกบแทงหนักหน่วงเจ็ดแสน damage เพื่อ โอ้โหแฟนประกายแสงตีกับหมาแตกกบผมแตกแฟนประกายแสงบอกว่ามึงเอากูเป็นอาหารเหรอไอ้ตายไปซะไอ้โง่น่าเสียดายที่มนุษย์กบผมตายก่อนไม่งั้นจะได้ฮิวจากสบันแคนขั้นสุดยอดจากซอมบี้แมนผมซอมบี้แมนเขายิงใส่ด้วงผมมาครับผมการโร่ผมขอกลับไปซอมบี้แมนเขาลงไปจูบดินการโร่ผมขอใส่ด้วงต่อไปประกายแสงสวนกลับมาด้วงผมเข้าไปซัดเขาที่หน้าการโร่เขาสวนกลับมาด้วยการคอแล้วก็โดนสะท้อนตายไปถึงสามตัว โคตรดวงกายหงิดนี่มันสุดจริงๆหมัดโกแคสึมาต่อครับผมซอมบี้แมนกายหงิดลุกขึ้นมายังครับผมการโร่สวนก่อนซอมบี้แมนกายหงิดลุกขึ้นมาแล้วซอบันแคนขั้นสุดยอดโอกาสรอดของเจ้าก็กลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใบกบผมแทบจะไม่ได้โชว์เลยนะครับตาสุดท้ายเราเอาตัวแบกสาย damage ออกให้หมดดีกว่าครับทุกคนให้เหลือกบตัวเดียวที่เป็นตัว damage เอากาโร่สุดยอดตัวแบกออกมาเลยครับใส่ซูเปอร์ดักชายเวลหนึ่งเพื่อเอา passive กายาเหล็กให้กบเราอึดขึ้นนี่แหละครับถึงเวลาโชว์ศักยภาพของเองแล้วไอ้มนุษย์กบถึงเวลาไปให้เขาทำซาซิมิกบแล้วอ้าวคุณโปเต้มาสู้กับกบผมหน่อยดีกว่ามาครับผมเกมสุดท้ายกบผมจะได้โชว์ไหมมาวิ่งมาแล้วครับมนุษย์กบกับมนุษย์ทากซูเปอร์ดักชายกายหงิดเปิดก่อนเลยครับเปิดมาด้วยจรวดอัลลอยทำการ suplex ใส่ซอมบี้แมนของโปเต้หม่งโลกไปหนึ่งทีสามแสน damage กาโร่ขอกลับมาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นมาแล้วครับกบแทงหนักหน่วงใส่ดรจีนัทแทงไปเจ็ดแสนห้าหมื่นโอ้โหดรจีนัทเกือบตายแล้วครับกาโร่เขาขอกลับมาแทงท็อปโอบรัดใส่ซอมบี้แมนกายหงิด สร้างโลกับเพื่อนร่วมทีมทั้งแถวกาโร่เขา ultimate skill มาต่อครับผมปล่อยหมัดมา ยังรอดไหมมนุษย์กบผมเออยังรอดอยู่ครับ หมัดโกเกสึมาต่อยังรอดอยู่ไหมเนี่ย สู้เขาไอ้กบเออยังรอดอยู่ครับผมกบผมยังไม่ตายเหลือด้วงกับกบและซอมบี้แมน ด้วงเขาต่อยใส่ด้วงของผมด้วงผมบอกว่าผ่านศพข้าไปก่อนก่อนที่จะไปแตะมนุษย์กบซอมบี้แมนยิงมาต่อครับผมเข้าสู่ turn ที่สองกบแทงหนักดูใส่ด้วงไปเจ็ดแสนสองหมื่น damage โคตรเท่ครับผมซอมบี้แมนผมลุกขึ้นมาสะบั้นแขนขั้นสุดยอดเรียบร้อยครับแบบนี้กบผมเลือดเต็มชัวร์บัมโอ้โหกบกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับด้วงก็เลือดเต็มเหมือนกันทั้งท็อปมาสเตอร์ครับอบรัดใส่ซอมบี้แมนผมอีกครั้งหนึ่งครับผมเก้าแสนสี่หมื่น damage ยังชิวๆครับปล่อยหมัดจากกาโร่มาต่อมาเลยมนุษย์กบผมบอกยังไหวยังไหวครับหมัดโกเคสึมาต่อมากบติดกระดูกหักสีทองด้วยจะหล่นไหมเนี่ยเออยังไม่หล่นครับเหลืออีกปิดหนึ่งต่อยไปครับดวงของผม กาโร่ชอกลับมาผ่านศพข้าไปก่อนกูจะไปแตะกบของพี่หมัดฮุกอาชูราเขาสอยใส่ด้วงของผมลอยขึ้นไปบนฟ้าซอมบี้แมนเขาลุกขึ้นมายิงแต่ต้องผ่านด้วงผมไปก่อนนะครับเข้าสู่ turn ที่สามกบแทงหนักหน่วงรอบที่สาม เจ็ดแสน damage โอ้โหด้วงเขาครึ่งหลอดเอ้ากบลูกพ่อ กบที่โหดที่สุดใน One Punch Man เซิร์ฟ Southeast Asia แทงท็อปอบรัดมาต่อครับผมทีมของกายหงิดเหลือเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนั่นก็คือซอมบี้แมนกับโคตรด้วงบอกเลยนะครับว่ายากมากๆที่จะเอาโคตรด้วงผมลง มาดีมาดีมาดี กาโร่เขาลงไป dance เองนะครับจากการสะท้อนของโคตรด้วงกายหงิดแล้วก็หมัดโกเคสึมาต่อหนึ่งล้านหกแสน damage โดนสะท้อนไปนะครับต่อยใส่ด้วงของเขาด้วงเขาลงไปนอน dance มาที่เรียบร้อยซอมบี้แมนเขาลุกขึ้นมาสะบั้นแขนใส่ด้วงของกายหงิดเพื่อหวังจะฮิวให้กับเพื่อนร่วมทีมจะแข่งกันยื้อหรอได้ได้เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะยื้อได้นานกว่ากันซอมบี้แมนกายหงิดลุกขึ้นมาสะบั้นแขนขั้นสุดยอดครับผม บังแทงท็อปอบรัดมาต่อ หมัดโกเคสึมาต่อได้ทั้งวันครับผมบอกเลยว่าได้ทั้งวันด้วงผมตีธรรมดาเขาไม่มีลูกไฟใช้แต่ไม่เป็นไรซอมบี้แมนฮิวให้ได้เหมือนกันซอมบี้แมนเขาลุกขึ้นมายิงใส่ซอมบี้แมนกายหงิดซอมบี้แมนกายหงิดจุบดินพลาสติกทำงานทางทอมมาเตอร์เขาเลยลงไปนอนจุบดินเป็นเพื่อนสาบ้านแขนขั้นสุดยอดปิดฉากเอ้ายังรอดอยู่อีกหรือเขาหมัดโกเคสึสวนมาครับโดนสะท้อนยังไม่ตายครับด้วงผมตีธรรมดาแตกเป็นที่เรียบร้อยโคตรโหดเลยนะครับ
กบเหรอ
ด้วงกูนี่แหละไอ